มันบ่แม่นฮอยตีนคนข่อยว่านี่
บักบอด เหลือมึงแล้วคนสุดท้าย มา
กูบ่เป็นดอก เชื่อกูดิ
มา ต้องวัดเพื่อความบริสุทธิ์ใจ เหยียบเบิ่ง ฮอยตีนพอดีบ่
โอ้ เป็นลมๆ เนาะ
โอ้
บอด
โอ้ย มันบ่แม่นฮอยนี่
โอ้ย มันแม่นขี้ควายบ่นี่
ขี้ควายบ่
แม่นอยู่บ่
เอา ยังตอกมาวันนี้ ยังตอกมา เออ คลิปโล ยังตอกต่อเลยเด้อ มันบ่แม่นขี้ควายไปเด้อ แล้วมือจิ้มเบิ่ง ขี้งัวล้วนๆ
ขี้ควายบ่นี่
แม่นบ่ยังตอก
บ่แม่น ขี้งัวล้วนๆ
ครับ ปลาเผา
ครับผม
ปลาเผาบ่ครับ
ปลาเผาบ่ว่าติ โอ้ ฮ้อนเนาะ ก็ได้เผาอยู่ตั๊ว เผาแล้วสุกปะเนี่ย
แม่นครับพี่
ครับ
เอาเนาะครับอ้าย
บ่ครับ ซิมซื่อ
ซิมซื่อๆ ครับ เอา เดี๋ยวผมกลับแล้วครับ
ครับ เผาสุกแล้ว สุกแล้วครับ
โอเคครับ